และจำไว้อย่างนะครับพี่น้องว่า ทรัพย์ดุนยา อัลลอฮ์ให้ชั่วคราว ถึงเวลาหนึ่งอัลลอฮ์เอาคืน ถึงเวลาหนึ่งอัลลอฮ์เรียกกลับ ดังนั้นเวลาอัลลอฮ์ให้ อย่าประมาทกับสิ่งที่ได้รับ อย่าเหลิงกับมันนะครับ อัลลอฮ์เรียกกลับได้ตลอดเวลา แต่วันหนึ่งที่เราไม่มี ก็อย่าท้อ เพราะอัลลอฮ์พร้อมจะให้ตลอดเวลาเช่นกัน ไม่มีให้พยายาม ส่วนที่มีแล้วก็ให้ซอบัต ซอบัตนะครับพี่น้อง และตระหนักเสมอว่า ทรัพย์ดุนยานั้น ถ้าเราไม่ใช้มัน มันก็ใช้เราครับ ถ้าเราไม่ได้ประโยชน์จากมัน มันก็ได้ประโยชน์จากเรา และเราจะทำยังไงได้ประโยชน์จากมันพี่น้อง ไม่ยากนะครับ คูลูวัชรบู กินดื่มเต็มที่ที่ท่านต้องการเลย อย่ามุบาซิด อย่าสุรุ่ยสุร่าย และส่วนหนึ่งช่วยเหลืองานของอัลลอฮ์ ช่วยเหลือบริจาคพี่น้อง และว่าบริจาคผมไม่ได้ให้พี่น้องขี้เหนียว แต่เลือกบริจาคหน่อย เลือกหน่อย เอาที่มันเหมาะสมจริงๆพี่น้องที่รักครับ เอาที่มันเหมาะสมจริงๆ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ให้คนสเปะสปะนะครับพี่น้อง เลือกที่เหมาะสมจริงๆ และใครที่ศักยภาพส่งเสริมให้มันทำงาน